พอรอไปแล้ว มันก็บ่ได้จักเที่ยแม่นบ่ ตามนโยบายของรัฐอันนี้ตามนโยบายของเจ้าของ มันบ่คือตามนโยบายของรัฐเนาะ นโยบายณที่แห่งนี้ คือนโยบายที่จับได้ต้องได้เป็นเศรษฐีได้ในอนาคตครับขอบคุณครับ
นี้ให้เกียรติมา YI Joy นะคะ ซึ่ง ค่ะท่านก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณปริศนารีแก้วค่ะ
ก่อนอื่นนะคะขอขอบคุณบอสใหญ่ของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณ upline ของเราทุกคนนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อนางสาวปริศนาดีแก้วนะคะ ไปอาชีพนะคะก่อนที่จะมารู้จักออแคสนะคะ หรือว่าเข้ามา ร่วมทำธุรกิจออแคสนะคะ ก็คือเป็นคุณครูสอนอยู่ที่ ศูนย์เด็กเล็กพัฒนานะคะ ตำบลนาหนองทุ่มค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจมาทำออแคสนะคะก็
OPP ที่หนองบัวลำภูเริ่มแล้วค่ะ
มี คนชักชวนมานะคะ ก็คือคุณจิรัชยาบุตรดาค่ะ ขอเสียงตบมือให้หน่อยค่ะ ภายใต้สายงานนะคะของท่านผอ.ประยงโสดาเลพล แล้วก็ท่านอาจารย์พิยาคำพาค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำออแคสนะคะ เพราะว่า รายจ่ายนะคะ เยอะกว่ารายรับค่ะ แล้วก็ทำให้มีหนี้นะคะก้อนโตก็เลยได้ตัดสินใจเพื่อที่จะมาทำออแคสแล้วจะปลดหนี้ก้อนโตก้อนนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้รู้จักนะคะกับ upline นะคะหรือผู้แนะนำนะคะก็จะไม่ได้มายืนในจุดนี้นะคะ ไม่ได้รู้จักธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะ ยิ่งเราทำมากเราก็จะได้มากนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมนุษย์เงินล้านทุกคนที่นั่งอยู่นี้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอคืนไมค์ให้พี่สาว MC คนสวยนะคะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ กับ เป็นครูพี่เลี้ยงนะคะ แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะหารายได้เพิ่มอีกกระเป๋าหนึ่งนั่นเองนะคะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผอ.เรืองวิทย์แล้วก็ บอร์ดบริหารทุกท่านแล้วก็ที่ แบบปลื้มใจมากก็คือ โค้ชนารอน เป็นผู้ สนับสนุนและพี่ชายคนแนะนำตอนแรกก็ หวังจากหลายๆแบบเครือข่ายมาก เป็นมนุษย์เงินเดือน แต่ก็เคยผ่านแบบนี้มา พอมาเจอพี่ชายตอนแรกก็ตัดสินใจลังเลเอ๊ะใช่หรือเปล่าเนาะกลัวผิดหวังกลัวอกหักเหมือนที่เคยผ่านมาค่ะ พอดีมาเจอกับโค้ชนารอนโดยบังเอิญ เหมือนกับบุพเพสันนิวาส <laughs> มาเจอโค้ช ให้คำแนะนำอย่างดี แล้วก็ตัดสินใจทำ แล้วก็ ทำลงมือทำไม่นานค่ะ ก็เห็นผลจริง ก็เลยคิดว่าดีมากเลยค่ะ แผนงานนี้ดีมาก แล้วก็ขอขอบคุณพี่ชาย พี่อดิศรนะคะ ผู้แนะนำ แล้วก็โค้ชนารอนกงสจักรที่เป็นผู้ดูแล แล้วก็อยู่ภายใต้สายงานของโค้ชตะวันสุแก้ว ภูมิใจมากค่ะที่อยู่ในองค์กรนี้ในสายงานนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าคิดเป็นเงินนะคะประมาณ 6,000 กว่าบาท แต่เมื่อ rerun รอบแล้วเราจะได้ 16,000 อันนี้คนที่ถึงสล็อตที่ 4 นะคะ ต่อไปสล็อตที่ 5 นะคะ สล็อตที่ 5อยู่ที่ 1,175 US ดอลลาร์ก็จะอยู่ที่ 43,200 บาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินบาทนะคะ สล็อตที่ 6 2 2,350 US ดอลลาร์เมื่อ rerun รอบนะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ 84,600 เห็นไหมคะ นะคะ สล็อตที่ 7 นะคะ สล็อตที่ 7 อยู่ที่ 4,700 US ดอลลาร์นะคะ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 169,200 ขึ้นแสนแล้วนะคะ สล็อตที่ 7 สล็อตที่ 8 ค่ะ อยู่ที่ 11,750 US ดอลลาร์นะคะ เมื่อคิดเป็นเงินไทยแล้วอยู่ที่ 423,000 บาทนะคะ บาทนะคะ ต่อไปสล็อตที่ 9 นะคะ สล็อตที่ 9 นะคะ run รอบได้อยู่ที่ 23,500 US ดอลลาร์นะคะ เมื่อคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 846,000 เห็นไหมคะ สล็อตที่ 8 run รอบเดียวอยู่ที่ 800,000 นะคะทุกท่าน สล็อตที่ 10 นะคะ 47,000 US ดอลลาร์ เมื่อ rerun รอบแล้วท่านจะมีเงินล้านทันทีเลยนะคะ อยู่ที่ 1,692,000 เราไม่เคยเห็นที่ไหนเลยค่ะ ทำงานครั้งเดียวจบแล้วก็ได้ทุก สมมุติว่าเราลงที่สล็อตที่ 10สล็อต 10 นะคะ มันก็จะ rerun ให้ทุกสล็อตเลย ทุกโครงสร้างเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้เงินตามที่พูด อันนี้เป็นเงินที่ ผู้นำทุกท่านรับมากันหมดทุกคนแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าเราจะวางแผนเดินอย่างไรให้ถึงเท่านั้นเองนะคะ ก็ ทีนี้ ต่อไปข้อต่อไปก็คือกองทุนนะคะกองทุนเขาก็เก็บไว้ มี 2% เก็บไว้เป็นให้เป็นรางวัลให้เป็นท่องเที่ยวให้เป็นโบนันซ่านะคะให้เป็นรางวัลนะคะอีก 3% ก็พัฒนาระบบนะคะ พัฒนาโครงสร้าง นะคะพัฒนาระบบพัฒนาโครงสร้าง สรุปแล้วนะคะก็คือค่าแนะนำ 30% นะคะค่าผังองค์กร 55% รวมเป็น 85% แล้วใช่ไหมคะทีนี้ค่าอยู่ในเลเวล 10% รวมเป็น 95% แล้วก็ค่ากองทุนอีก 5% รวมเป็น 100% เหมือนที่พูดก็คือออกทั้งหมดเลยค่ะไม่มีเหลือเก็บไว้ให้ใคร เกิด เขาเรียกเกิดอะไรเกิดความโลภมากแล้วปิดของคนอื่นไปตรงนี้ไม่มีก็คือออกทั้งหมดเลยนะคะขาวใสบริสุทธิ์ที่สุดเลยนะคะต่อไปหัวใจสู่ความสำเร็จนะคะหัวใจสู่ความสำเร็จก็คือ ออแคทจ่ายทันที 100% นะคะเหมือนที่พูดนะคะโปร่งใสปลอดภัยสัญญาณอัจฉริยะเป็นผู้จ่ายนะคะสามารถ rebooking ได้นะคะลงทุนต่ำสามารถตั้งแต่หลักร้อยได้แล้วก็สามารถที่จะ up ตะกร้า up ตะกร้า up ตะกร้าขึ้นจนถึงหลักเป็นล้านนะคะมีรายได้ไม่มีขีดจำกัด rerun เมื่อกี้นี่คุณจะ rerun กี่รอบก็ได้ วันเดียวคุณ run เลยหาชวนมาเลย30คน rerun ได้ทันทีนะคะแล้วก็ รอบต่อไปก็พอหาเพิ่มอาจจะ2วัน rerun อีก5วัน rerun อีกแล้วแต่คุณ1เดือนกี่รอบก็ได้นะคะไม่มีขีดจำกัดนะคะ ทีนี้ต่อไปทีมนะคะถ้าเราอยู่ในทีมแบบนี้ทีมจะช่วยเรานะคะทีมจะพาเราทำทีมจะทำให้เราดูทีมจะดูคุณทำขอบคุณมากค่ะเรียนเชิญค่ะยินดีต้อนรับค่ะท่านนายกสมชายนะคะกับท่านพี่ประยุทธ์ค่ะ หาที่นั่งได้เลยค่ะคุณพี่ นะคะ ก็นะคะถ้าทีมจะดูคุณทำนะคะดู
ค่ารักษาพยาบาล ผมโอนไปให้แม่ ทุกเช้าผมต้อง ขอพรจากแม่ จากคนจนนะนี่นะ น้องชายเขาเป็นพันตำรวจ คนที่หนึ่งเป็นพันตำรวจเอกคนที่สองเป็นพลตำรวจ ตรี และน้องชายสุดท้ายผมนี่เป็นนายแพทย์แต่ไม่ติงเลย บ่ออกซอยแม่บ่ซอยเลย แล้วน้องสาวผมไปเฝ้าแม่เป็นเดือนผมโอนเงินให้น้องสาวเป็นเงิน50,000เป็นเงิน50,000นี่ผมทำบอกแค่ จะถามว่าเงินส่วนนี้ใช้ได้ไม่ได้ มันหมดไปแล้วครับ มันยังไม่พอ แต่ถ้าผมไม่ได้ทำธุรกิจเครือข่ายถ้าผมไม่ทำออแคท ผมไม่มีเงินรักษาแม่และไม่มีเงินที่จะไถ่ถอนที่ออกมา และหนำซ้ำก็คือ ในวันที่12 12 13 14 15 16ผมได้พา ชาวหนองบัวลำพูไปเที่ยวญี่ปุ่น พี่ปัญญาเที่ยวญี่ปุ่นตบมือให้แกด้วยครับพี่ปัญญากับพอปีลงไปเที่ยวญี่ปุ่น12 ถึง 16ไปไม่ได้เสียตังค์นะไปฟรี ไปฟรี นี่คือเราชีวิตเราดีขึ้นแล้วเราไปเที่ยวด้วย หนำซ้ำได้เงินโบนัสบอสสวงให้อีกคนละ 5,000 ซึ่งการไปเที่ยวเราไม่ได้จ่ายอะไรเลย เพราะเราไปทริปทัวร์เราไม่ได้จ่ายอะไรค่าอยู่ค่ากินมันเสร็จเรียบร้อยรวมทั้งนั้นเราได้เงินไปเที่ยว ได้ 5,000 จากบอสสวงคนให้ ถ้าผมไม่ทำธุรกิจนี้ไม่ได้ไปเที่ยวครับ เฉพาะการไปญี่ปุ่นค่าเครื่องไปญี่ปุ่นรวมค่าอยู่ค่ากินเป็นคนละ 40,000 บาท นี่คือ อยากให้ทุกท่านว่าสมควรทำออแคทไหม พี่ปัญญาได้ล้านบาท คุณนารอนได้ล้านบาท คุณนารอนเป็นคนประเทศลาวมาสร้างสายงานที่เมืองไทย หอบเสื้อผ้ามายังไม่ได้กลับเพราะเขามีความหวังแต่เราล่ะ ผมเห็นครั้งแรกจากคนที่แนะนำผมก็คือ พันจ่าอากาศเอกธงศักดิ์ เดียดโนนสังกับคุณ นุสา อาจารย์ผอ.มาทำโอแคทกับหนูไหม สิ่งที่ผมถามเขาย้อนไปว่าน้องทำนานหรือยังทำได้เดือนกว่าๆรายได้เท่าไหร่รายได้กี่หมื่นเราอ่านดูว่ามันต้องเป็นหมื่นเขาบอกไม่ได้หมื่นนะ เดือนกว่าๆได้แสนกว่าบาทแล้วล้านกว่าบาทแล้วทำได้ล้านกว่าบาทชีวิตเขาดีขึ้นเยอะแยะเลยผมก็เลยมาทำตาม นะ ถ้าท่านยังไม่มั่นใจ ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปวันนี้ครับ วัน 4 กุมภาพันธ์ ไปทำไม ไปดูความยิ่งใหญ่ของออกแคทไปดูความเติบโตของออกแคทในคนเข้าร่วมงาน 4,000 คนท่านเป็นคนใหม่ท่านไปเลย เพื่อ หายข้อสงสัยบางคนว่าเขาจะจ่ายจริงไหมเขาจะปิดจอดำไหม ไปดูเจ้าของแพลตฟอร์มเขาจะมาอธิบายให้ฟังวิธีการ เขาจะ เติบโตของออกแคท มันทำให้ชีวิตพวกเรามีความสุขมาก ทุกวันนี้เราใช้เงินที่มีความสุขเราไม่เคยขาดเงิน เราไม่เคยขาดเงินเลย ผู้อยากบอกทุกท่านว่ามันถึงเวลาที่เราจะทำมันหรือยัง เราไม่ทำออแคสเราก็อยู่อย่างนี้แหละ เราหากินหาใช้ไปแต่เราทำออแคสมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้น นอกจากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวลูก ผมสองคนทำงานบริษัทญี่ปุ่นก็ทำเป็นคนหนึ่งทุกเดือนพ่อขอตังค์หน่อยเอาเงินไม่พอเหรือเงินค่าเงินเดือนไม่พอเหรือพ่อเป็นครูมาก่อนพ่อรู้ว่ามันไม่พอ ก็จริงผมให้สองคนลูกผมสองคนนี้เป็นหนี้ ไม่ต้องเป็นหนี้พ่อเป็นหนี้รู้แล้ว การเป็นหนี้เป็นการทรมาน ลูกผมอยากได้ผมให้ เพราะผมทำเพื่อลูกทำเพื่อภรรยา ทำเพื่อคนที่รักเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมาวันนี้ท่านอย่าคิดว่าออแคทเป็นของเล่น ออแคทเป็นธุรกิจหนึ่งท่านบาดเจ็บจากไหนท่านมาเอาที่ออแคทมันจ่ายเยอะได้เยอะ สมแล้วที่โบราณว่านอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนถ้าผมไม่ทำออแคท มันจะมีเงินตรงนี้ไหมครับณเดี๋ยวนี้ผมทำออแคทผมได้จากออแคทไป10 กว่าล้านแล้ว10 กว่าล้านแล้ว มันเป็นอะไรที่ ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน เลยเพราะนั้นก็นี่ครับวันที่ 4 นี้เชิญชวนทุกท่าน ไป ไกลไหมไกลจากหนองบัวลำภูมากไปกรุงเทพครับ เราเดินทางไกลแต่ใกล้ความสำเร็จ เราต้องไปตอกย้ำ ไปดูคนที่รายได้100,000 US ดอลลาร์ 100,000 US ดอลลาร์ไปดูคนที่ผู้นำที่เขาสำเร็จไปดูมวลชน ทั่วฟ้าเมืองไทยเข้ามาแต่ถ้าเราไม่ไปเราก็ติดใจว่ามันเป็นไปได้ไหม มันจะปิดจอดำจอแดงไหม เราต้องไป สายงานผมนี่ผมบอกเลยคนใหม่ไปไม่ต้องจ่ายบัตรผมซื้อบัตรให้ไปเลย บัตรมีเราให้โอกาส มันไกลแต่ใกล้ เขาประชุมสภาเขาประชุมรัฐสภาอยู่กรุงเทพทำไมไม่ประชุมอยู่หนองบัวลำภูคนที่เป็นสสเขาประชุมไปรวมกันตรงนั้นเพราะมันเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์กลางแห่งความ ร่ำรวย คุณไม่ต้องมาถามถ้าไปแล้ว คุณจะมั่นใจ ไปดูมวลชนไปดูที่คนที่เขาได้ นี่เป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสทุกครั้ง ผมก็ยังขอบคุณตัวผมอยู่ที่เขาเสนอผมได้รับโอกาสผมรับโอกาสอย่างไม่มีข้อแม้เพราะจนผมมันจนตอกอยู่แล้วถึงแม้ไม่ทำว่าแคทมันก็ ไม่มีกิน แต่เมื่อมีคนเสนอโอกาสผมต้องทำ
ถ้าอยากผมจะไปไม่มีค่าใช้จ่ายไปได้ไหม
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับเอาแต่ใจไป
ครับไปได้ไหมครับ
ได้บัตรผม สายงานผมนะใต้สายงานผมบัตรผมให้ เฉพาะ คนใหม่นะคนเก่า ต้องช่วยเหลือตนเอง
ครับผมคนใหม่ครับ
คนใหม่ไปครับไปเลย ไป บัตรมีให้ค่ารถก็ฟรี อย่างน้อยๆก็ถือเงินไปสักน้อยหนึ่งเพื่อไปเหยียบไข่เขาไป เหยียบไข่เขาแตกไม่มีเงินนี่ครับ เราให้โอกาส เหมือนกับครั้งหนึ่งที่บอสสวงมาเขียนแผนให้ผมที่อำเภอเลิงนกทา วันนั้นบอสสวง เป็นทางผ่านยโสธร แกจะผ่านแกจะมาจากอุบล ผมมีเวลาน้อยน้อยไม่น้อยผมก็ต้อง ขอให้ท่านอธิบาย ผมไม่มีเงินลงทุนเลย เมื่อท่านเขียนแผนเสร็จปุ๊บคำหนึ่งที่ผมบอกว่าผมยืมเงินได้ไหมผมยืมเงิน 15,000 ท่านบอสสวงให้แต่ผมก็จ่ายเรียบร้อย เพราะนั้นท่านไม่ต้องห่วง ท่านนำคนใหม่ไปนะนำคนใหม่ไป มันจะมีผลกับเรา ลบยากแล้วมัน
เอาท่าน ผอ.ครับ เขานำคนใหม่ไป
ถามมาเลย
เหรียญที่เฮานี่เอาให้เขาเลยบ่ครับ
ให้เขาเลย ท่านไม่ลงทุนอะไร เหรียญอะไรเหรียญนี้ใช่ไหม เหรียญนี้ถ้าไม่มีติดต่อกับ upline เขาติดต่อกับผมคุณต้องการใช้เท่าไหร่ ภายใต้สายงานผมนี้ ผมลงทุนครั้งนี้เป็นแสนเพื่อให้คนใหม่คนที่ผู้นำเราสบายเมื่อผู้นำของเรานำคนไป4 คน 5 คนมันจะไม่ได้ลงทุน ไม่ได้ลงทุนท่านไป การท่านไป ท่านหนึ่งท่านไป ไม่เกี่ยวกับสมัครหรือไม่สมัครไปเลย ไปท่านไปท่านชวนคนไป4 คน ชวนคนไป4 คน ชวนคนไป4 คนนี่ท่านเราชวนคนไป4 คน คุณกอไก่คุณขอไข่คุณคอควายคุณงองู แต่คุณกอไก่ขอไข่คอควายงองูนี่มันต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ไม่ใช่สายงานผมชวนใครไป ชวนไปเขาสนใจเพราะเขามันบ่มีปัญญาเฮ็ดเขามันกลับไปขอเขาวัดบ้านกับบ่มีมันบ่มีบ้านอยู่เอาไปเฮ็ดอย่างแบบนั้น เอาคนที่พอที่จะ มีทุนในการทำ เขาขอไก่ขอไข่ขอควายงองูเข้าไปนี่เกิดเขาลงหกรหัสล่ะ ถ้าไปแล้วเขาไม่ลงก็ไม่มีผิดไม่มีผลอะไร ไม่มีผลอะไรกับเราไม่มีผลมีผลกับเขาแต่ถ้าคนกอไก่ขอไก่คอควายมันต้องทำเขาต้องทำเพราะเขาไปดูบรรยากาศไปดูคนไปดูความสำเร็จไปดูทิศทางการเติบโตไปดูความมั่นใจ สี่คนนี้ก็ลงกลหัสเราได้เงินนะครับ เราจะได้เงินแสนทันที แสนกว่า นี่ครับ เพราะว่างานวันที่4 กุมภาพันธ์นี้เขาจะ จัดอีกครั้งหนึ่งไตรมาสอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่9 มิถุนา ประเทศเดือนปีหนึ่งเขาจัด3 ครั้ง ปีหนึ่งเขาจัด3 ครั้งนี่ครับเพราะฉะนั้นผมหวังมาก เชื่อไหมครับว่าการเข้างาน40บวกสายงานผมเข้า22 คน ผมหวังเติบโตอย่างมหาศาล และผู้นำของผมต้องเติบโตด้วยไม่ใช่เติบโตแต่ผมคนเดียวถ้าเราต้องเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ต้องห่วงค่าใช้จ่ายค่าบัตรครับบัตร600คุณ ได้บัตรไปคุณก็เข้างานได้ค่ารถอาจารย์พยายามเหมาให้แล้วใช่ไหม เขาเหมาให้แล้วครับ มันจะมีอะไร ไปกลับ ปากใต้นี่สุราษฎร์ธานีกว่าจะถึงกรุงเทพ2 วันนะ แต่เรานี่ไปกลับบางคนว่าไม่อยากไปหรอกมันไกลมันไกลไกลระยะทางแต่ใกล้ความสำเร็จ วันอาทิตย์ที่4คุณนอนอยู่ที่บ้านมันไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น แต่เราไปชีวิตเราจะเปลี่ยน ชีวิตเราจะเปลี่ยน หนึ่ง คุณจะไม่ได้ถามผมอีกว่ามันจะปิดจอดำไหมมันจะจ่ายจริงไหมจ่ายนั่นมันถ้าคุณไปคุณจะรู้ทันที มันจะเป็นการเปิด วิสัยทัศน์ของเราเราไปเห็นผู้นำที่เขาสำเร็จไปเห็นคนที่คนสำเร็จไม่ต่างจากเราเลย ไปดูคนอ่านหนังสือไม่ออกรายได้เป็นล้าน นี่นะครับ เราไปอย่างน้อยเราชวนคนใหม่ไป คนใหม่เราชวนเขาไม่ได้จ่ายครับบัตร600ผมจ่ายให้ ค่ารถมี ก็ถือเงินไป100ไป เพื่อจะกินอะไรก็
ซื้อลูกชิ้นปิ้ง
ซื้อกิน ถือเงินไป100แค่นั้น
ตกรถมัน
นี่ครับผมอยากเชิญชวน หนองบัวลำพูมันกำลังจะเติบโต คนหนองบัวลำพูมีเยอะแยะแต่ทำธุรกิจออแคสมาเข้าประชุมวันนี้แค่นี้นั่นหมายถึงว่าเราเป็นแนวหน้า อย่างน้อยๆ คุณลงธุรกิจ คุณนำคนไป4 คนคุณไม่ลงทุนเลย เอาผลที่เขาลงเอาโบนัสเรามาลงทุน แต่ถ้าคุณนำคนไป6 คนชีวิตคุณเปลี่ยนนะถ้า4 คนนี้ ลงตะกร้า1 ถึง 8หรือลงตะกร้า1 ถึง 10คน4 คนนี้ลงตะกร้า10คุณได้ล้านเลยนะ ได้เงินล้านหนึ่งในกระเป๋าเลย เพราะฉะนั้นต้องใช้โอกาสนี้ ใครที่อาจจะคัดเรื่องเงินใครที่มีความจำเป็น บ้าน กำลังจะ หน้ากำลังจะหลายๆอย่างลูกกำลังเรียนหนังสือกำลังใช้เงินนี่ครับ ต้องใช้โอกาสนี้ ผมก็ได้รับโอกาสนี้ตอนที่ มันไม่มีอะไร เมื่อผม ได้รับโอกาสผมทำมันอย่างเต็มที่ แต่ก่อนออแคสเมื่อ2 ปีที่แล้วมันไม่มีนะครับไม่มีการประชุมอย่างนี้ ผมเห็นพี่ปัญญาพิทยาถามผมว่าผอ.พี่จะทำได้ไหมได้ มันไม่นานนะ มันไม่นาน มันนานสำหรับเราที่ไม่ตัดสินใจถ้ามาแล้วไม่อยากไป อย่างประชุมวันนี้คนที่เขาอยากสำเร็จเขาไม่มาประชุม หน้าที่เราคือชวนคนใหม่ไปรับโอกาสชวนคนใหม่ไปรับโอกาสและจะเป็นทรัพย์สิน นะเป็นทรัพย์สินของเรา อย่าลืมนะครับปีนี้สิ้นปีนี้เหรียญ OC เขามีเป้าหมายอยู่ที่ 1,000 US ดอลลาร์ 1,000 US ดอลลาร์ก็คือ กี่บาทเป็นเงินไทยครับ
35,000
35,000 35,000 ทำไมคุณซาลอนต้องเก็บเหรียญ 5,000 รู้ไหมครับเป้าหมายถ้าเหรียญละพัน
50,000 50,000
50,000 50,000ถ้าเหรียญละพันเขาเป็นเงินล้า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 นเลยแหละ
50,000
มหาศาลเลย นี่ครับ มันเป็นโอกาส
ซาลอน
มันเป็นโอกาสครับเพราะฉะนั้นเรา ผมก็เหมือนกับทุกท่าน ผมก็เหมือนกับทุกท่าน ถ้ามันไม่ได้จริงผมคงไม่มาจากยโสธรหรอก วันนี้จบปุ๊บพรุ่งนี้ก็จะไปที่หนองบัวลำภูผมไป บึงกาฬครับ ไปจัดประชุมอยู่บึงกาฬจากบึงกาฬเสร็จปุ๊บผมเข้าไปกาฬสินธุ์ในวันอังคาร จากบึงกาฬไปอำนาจเจริญ ช่วยสายงานจากอำนาจเจริญมา ชัยภูมิจากชัยภูมิไปกาฬสินธุ์เดินทาง เราไปสร้างความหวังเราไปเติมความหวังแต่สิ่งที่ดีที่สุดท่านตัดสินใจเลย ตัดสินใจเมื่อบัตร มีให้ค่ารถ จ่ายให้ แต่ไม่ต้องเอาค่าไปนะครับสงสารเขา สองอย่างนี้เขาทุ่มเทแล้ว ให้โอกาสถ้าเราได้รับโอกาสเราไม่ไป เสียประโยชน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมนักเรียนพันกว่าไม่สามารถช่วยอะไรก็ได้ เกษียณแล้ว เพื่อนผมเกษียณไปเมื่อกันยาโทรมายืมเงินผม3 คนแล้ว ชวนทำไม่ทำแต่ชวนมายืมชวนมาแต่จะยืมเงินพวกไม่ กูให้มึงยืมมึงก็แก้ปัญหาไม่ได้ แต่มึงมาทำธุรกิจกูไม่อยากชวนคน กูไม่อยากชวนคนกูไม่อยากพูดกับคนเงินมันอยู่กับใครครับ
อยู่กับคน
อยู่กับคนเราต้องชวนคน ถ้าเงินมันอยู่กับต้นไม้มันห้อยอยู่ต้นไม้ผมจะนั่งเฝ้าต้นไม้อยู่ทุกวัน ผมไม่อยากชวนคนผมเบื่อ แต่ว่าเงินมันอยู่กับคนมันอยู่ในกระเป๋าด้วยบางคนเอายางหัดแน่นจริงๆ สำคัญตรงนี้ วันนี้ท่านเข้ามาโอกาสที่เหมาะตรงตัดสินใจไปครับเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าไป ผมไม่ได้สนใจใครเลยคนข้างบ้านในบ้านผมอยู่รอบบ้านผมไปต้มคนอีกไปต้มคนอีกไปต้มคนอีกณวันนี้ผมกลับไปเขาบอกว่าไง ใครเนาะ พอออกไปถึงทาง มึงก็บอกว่าแต่ตอนแรกให้กู ไปต้มคนอีกแล้วไปต้มคนอีกแล้วระวังตำรวจจับระวังตำรวจจับ มันจับไหมครับมันไม่จับเราไม่โกหกใครเราพาเขา หารายได้ ถ้าผมฟังคนข้างบ้านนักวิจารณ์ข้างบ้านเซียนข้างบ้าน ผมไม่มีปันนี้เวลาผมจนไปขอยืมเงินมันก็ไม่ให้ ตื่นเช้ามา ผมก็หุงข้าวกินหากับข้าวกินแล้วมันมีอิทธิพลอะไรกับชีวิตผมมันไม่มีครับ ผมบอกรถมาเบิ่งมันติดมา3 เดือนหมอมันจะยึดมาห่วงเมียงกับรถกูเบิ่งรถเจ้าของเลยพี่ยัง มึงมีมอเตอร์ไซค์กูมีรถเก๋ง2 คัน3 คัน ออกมาอีกเขาจะยึดออกมาอีก เป็นห่วงเอาแต่ของขี่มอเตอร์ไซค์ห่างอยู่ ทุกวันนี้โอ้ท้องมันเหลี่ยมยุบยุบโอ้ยเพิ่นไปถึงทางผมอยากบอกว่ากูไม่ได้ไปถึงทางกูหนีตายต่างหาก กูหนีตายครับ นี่ครับผมอยากบอกทุกท่านผมพูดแรงนะครับว่าอยากให้ทุกท่านไป มีโอกาสหนึ่ง คนที่เขาให้เราไม่ได้ญาติไม่ใช่ญาติเรา แต่เราต้องไป แต่งานอยู่ ภาคเหนืออยู่ภาคกลางเรา